ว่าทำไม่ตรง
อัน
เอาเลย
อันนี้เนี่ยได้อัน
<laughs>
โอเค
มันติดเอาเอาทาง ที่ทาง
เอาป้อนเลยลูก ป้อนเลย ป้อนเลยลูกป้อนเลย ลองดู
เด็กทำไม่ได้
ได้เด็กก็ทำได้ทำไมจะทำไม่ได้ แค่ป้อนอ้อยเฉย เด็กทำได้ ผู้ใหญ่ทำได้
ทำอันนี้ไม่ได้นะ
ฮะ
เด็กทำอันนี้ไม่ได้
อันนี้ใส่ได้ทีละอันเหรอคะ
ใช่ใช่
หรือว่าใส่
ใส่ได้เต็มหน้าแป้นเลย ใส่ได้เท่าที่เราจะยัดได้เข้ารูหน้า
บ่ละใดมันก็
ใช่ครับรีดรีดได้ลองลองรีดดูเลย
ลอง
รีดได้เต็มที่เลยสอง
ลองแบบสอง
ใช่สองชิ้นสามชิ้นก็ได้ ขอให้มันเข้านั้นได้อะมันรีดได้หมด เพราะแป้นมันรีดมันทำไม่ให้เรารีด ถ้าเรารีบนะ ถ้าเรารีบแล้วก็อย่างนี้ แต่ถ้าไม่รีบก็ทีละอันก็ได้แล้วแต่เรา เป็น
มันจะบ่แพ้ใดอ่ะใส่หลายๆนักใด
ฮะ อ่าก็ถ้าอยากอยากถนอมเครื่องก็ทีละอันก็ได้ <laughs> มันมันก็สมรรถนะมันมันรีดได้ครับ มันรีดได้หมด
ได้อยู่ข้างนัก
เนี่ยครับแห้งเป็นกากเลยนะครับนี่
น้ำไอ้
พี่พี่เอาไปใส่สวนยางนะ ที่พี่คั้นเสร็จเนี่ย เอาไปเป็นปุ๋ยยาง อืม มันยางขึ้นมากินเต็มเลยรากขาวจั๊วะ อยู่สวนยาง
เพื่อจะ
จะได้ไม่ต้องซื้อปุ๋ยใส่ปุ๋ยไหม
ใส่ใส่
ยาง
ใส่ค่ะ
นี่ไม่ต้องใส่เอานี่เนี่ย <laughs> เอาอ้อยเนี่ย เอาอ้อยเนี่ยไปใส่ด้วย
มันตกอันนั้นขี้ขี้อันติดหลายเอาเอาลงลงง่ายดูง่ายมันดูมันติดแค่มันติดแค่มันยังออกเลย
หงายหงายมันแตก
ฮะ
แล้วมันก็แตกมันขนาดนี้นะ แต่ว่าขี้มันติด ตัวนี้มันขี้มันออกเออ
จะเต็มไหมอ่ะ
มาส่งเครื่องคั้นน้ำอ้อยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านเลยนะ อยู่บ้านเลยนะพ่อ
บ้านบ้านหนองฮูค่ะ
บ้านหนองฮู บ้านหนองฮูตำบล
ตำบลท่าดอกคำ
มันถ้าดอกคำ
ตำบลท่าดอกคำ
อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬค่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬนะครับ
อันนี้คืออะไร
ติดแปรงสีฟัน เอามาให้แปรงฟัน ใส่ยาสีฟัน <laughs> ไม่ใช่ เอามาไว้ทำความสะอาด เครื่องคั้นนี่ แป้นรีดนี่
ลบอีกแล้ว
<laughs> ไปอีก ประมาณห้าร้อยเมตรนะ ก็จะถึง ถึงไอ้
เนี่ยพอแล้ว
บึง เอ้ยไม่ใช่ไอ้
นี่นะ
แม่น้ำโขงครับเนี่ย ถัดเป็นนิดเดียวเองห้าร้อยเมตร อยู่ติดเลยนะฮะ ติด ติดแม่น้ำโขงเลย ครั้งที่สองในชีวิตที่จะเห็นแม่น้ำโขง
ล้น ลืมดูล้น
นู่น
ลองดูเลยครับ เต็มยัง
เต็มแล้ว
อ๋อเมื่อกี้สลับเอาสลับแก้วอยู่เนาะ หรือว่าปล่อยปล่อยมันไหล
หนู
อ๋อลองดู
หนูไม่ได้ดูเมื่อกี้เนี่ย
ถ้ามีเหยือกหลายอันน่ะก็ไม่ต้องกองตรงนั้นก็ได้ เอาเหยือกสลับแล้วก็เอาเหยือกมาเทใส่ด้านนอก อ่า มากองทั้งนอกก็ได้ ไม่ต้องไป ไปกองด้านไหน นะครับ ส่งเครื่องคั้นนะครับ
ไม่มีอะไร
อ่าเจ้าของบ้านกำลังเทสอยู่นะครับ
อันนี้ของใครอ่ะ
ของน้องยูโรละชิมเลย
กินได้หมด อร่อยไหม รีวิวด้วยนะ รีวิวด้วย <laughs> เครื่องคั้น เอฟ ห้า แปดร้อย วัตต์นะครับ ใช้ไฟฟ้านะครับ เป็นเครื่องคั้นไฟฟ้า
ของลุง
ถ้าถ้าเรารีบก็ทีละสองชิ้นก็ได้ ถ้าเราไม่รีบก็ทีละชิ้น อันนี้คือ เราจะเอาเครื่องไปตั้งเลยไหม หรือ หรือว่าเราคั้นไป เราคั้นไปแล้วไปขายที่นู่น ใจว่า
ทาน ทานแล้วค่อยไปขาย
คั้น หมอคั้นไปจากบ้านเราไปขาย
หนูว่าจะเอาเครื่องไปด้วยแต่ว่า ต้องทำยังไงอ่ะ ต้อง ใส่แบตเตอรี่เสียบหรือว่ายังไง
อินเวอร์เตอร์ ต้องมีแบตเตอรี่คีบก่อน ต้องมีแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ก็ใช้รถยนต์ แต่มันมันเป็นสถานที่ยังไง มันเป็นที่
แบบว่ากลางหมู่บ้านทั่วไป
อ๋อ ไม่เรา ถ้าเราจะใช้ไฟอ่ะ ถ้าเราอยากจะใช้ไฟแล้วก็เสียบ เสียบปลั๊ก ถ้าเรามีที่เสียบมันนะ
น้องยูโรอย่าไป
ปล่อยมันลูกปล่อยมันออกมา นั่นมันออกมาเอง อ่า ลองให้ลูก จริงๆมันจะมีฝาครอบนะ เนี่ย ฝาครอบไว้ด้านนอกเนี่ย เนี่ย แต่ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยใช้กัน <laughs> มันไม่เห็น มันไม่เห็นด้านใน มันไม่ได้ฟิลการคั้นน้ำอ้อยเนี่ย ฝาครอบมันจะ มันจะห้อยไว้ตรงนี้ด้านนอก
ครอบแล้วมันจะตกลงมาข้างล่าง
ใช่ใช่ใช่ เนี่ยมันจะดูเป็นแบบว่า อ่า ออกมาแล้ว อะไรออกมา <laughs> อะไรออกมา
อันนี้
<laughs>
ไม่เหมียว ครูถามแล้ว
ปิ้ง ปิ้ง
ไม่เหมียว
<laughs>
ครูถามแล้วว่าให้
คนโตอยู่ปไหน
อยู่ อยู่ปไหนแบบปห้า
น้องปออยู่ปสอง
ปสองปห้ากับปสอง
น้องยูโรอยู่อนุบาลสอง
ลมเนี่ย พี่เอาสามอยู่นู่นอยู่ข้างหลัง
ลูก ลูก หึ
พี่เอาสามอยู่นู่นอยู่ข้างหลัง
เหรอ ออกมายังออกมายัง ออกมายัง
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ่า
จะเต็มแล้ว
เตรียมแล้วก็ stop ก่อนเลย stop เครื่องแล้วก็เอาแก้วมาลอง เดี๋ยวเพิ่งออกเอาเอาแก้วมาลองก่อน เอาแก้วมาลองปุ๊บแล้วก็ค่อยยกอันนั้นออกสลับกันเอา
แก้ว ลองเนี่ย
เออ
แล้วก็กรองอีกทีเหรอ
พอดี ฮะ
เวลาเทอ่ะเวลาเทเรากรองอีกที
ได้ แล้วแต่เราแล้วแต่เราจะกองกี่ชั้นแล้วแต่เราเลย ยิ่งเยอะยิ่งดี ร้อย อ้อยไม่กี่โลเองอ้อยประมาณ สิบโลได้ไหมสิบกว่าโล ได้เนาะประมาณสิบโล
น่าจะได้นะ
ตัดมากี่ลำเมื่อกี้สี่ลำ
สี่ลำ
สี่ลำเนาะ ทำมาสี่ลำ คัน ดูครับน้ำอ้อยที่ได้ครับเต็มขัน อันอันนี้ด้วยนะ กินไปแล้วด้วยนะฮะ ค้างเยอะนะ เป็นอ้อย จากโครงการ อะไรนะที่ ไม่ใช่ไม่ใช่โครงการเป็นไปเรียนกับอาจารย์อะไร
อาจารย์ นิติศรคงชมพู
อดิศร
อาดิศร
อดิศรพวงชมพู
ค่ะ
อยู่จังหวัดยโสใช่ไหม
ไปเรียนอยู่ที่บางกะไน
เรียนที่บางกะไน
บ้าน
ไปอบรมอยู่ที่บางกะไน
บ้าน ไฟลมบ้านไฟลม
อ๋อ อืม บางกะไนแล้วก็ เรียนการปลูกการทำปุ๋ยทุกอย่างเลยแล้วก็มาปลูกอ้อยที่บ้านนะครับมาที่นี่นะครับ อ้อยลำอ้อยต้นใหญ่มากครับ อ้อยต้นใหญ่มากน่าจะ
มันจะจับอันนี้นะ
โอ้ถ้ารวมถึงปลายยอดก็ หกเมตรได้ไหม <laughs> หกเมตร
สาม
ถ้ารวมยอดแต่ถ้ารวมในส่วนที่เป็นลำก็โอ้
ไม่มีอะไร
สามเมตรไม่ขาดครับใหญ่สูงมากเลย รอบๆบ้านก็มีนะ รอบๆบ้านหน้าบ้านก็มี แล้วก็ ตรงนี้ครับ นี่ที่ฝั่ง ที่ฝั่งสระนะครับสระน้ำก็มีเยอะนะครับ เต็มเลย เยอะครับเยอะมากเลย ถ้าคั้นขายก็โอ้ นานครับ <laughs> นานมากกว่าจะหมด คั้นได้อีกนานครับเพราะว่า มันจะมีลำรุ่น ลูกรุ่นหลานออกมาเรื่อยๆนะครับ นี่บรรยากาศนะครับ อำเภอบึงโขงหลงนะครับ จังหวัดบึงกาฬนะครับ อาจจะถอดฝาครอบก่อน ถอดฝาครอบให้ ได้เห็น <laughs> ได้เห็นมันออกมา อย่ามือไม่ไม่ต้องเหยียบลูก อันตราย อันตราย ฝาครอบมันก็เป็น safety กัน มือเข้าไปจับ ระวังนะเวลาระวังระวังเด็กเวลาเราทำ
แย่เข้าไปไม่ได้
มือเหยียบเอาเด้อ
ฮะไม่ได้
มันจะ
รอให้ให้ให้มันตกลงก่อนแล้วเราค่อยหยิบ
ไม่ได้ ไม่ได้เลย
มือขาดเด้อมือขาดเด้อ ขาดพุดเด้อหัน แล้วมือขาด
วันนี้ได้
เออจับไป
มาเจอพันไม้แปลกด้วยครับ ไผ่ไผ่คำ เมื่อกี้ปอก ปอก ประมาณ สี่ห้าลำนะสี่ห้าลำคั้นน้ำได้เยอะมากเลย แต่แต่อ้อยอ้อยสวน ของเจ้าของบ้านลำใหญ่ครับ ลำหนึ่งก็ตกประมาณ สองโลไม่ขาดเนาะ <laughs> สองโลไม่น่าขาดลำใหญ่ครับ บางลำก็กอไม่ใหญ่ก็มีฮะแต่ก็ถือว่าสมบูรณ์นะเป็นอ้อยที่ ปลูกได้สวยงามเลย ชาน้อย
ยาว
หึ
ยาวมาก
ยาวไปยาวไป
ใช่
ถ้าถ้าเราไม่ผ่าถ้า ถ้าเราไม่ผ่ามันจะไอ้นี่มันมันจะเข้าตรงตรงด้านหน้าไม่ได้ ตรงเนี้ยตรงช่องเห็นไหมมันจะไอ้ลูก ไอ้แป้นรีดลูกบนลูกล่างลูกหน้าเนี่ยมันมันจะห่างกันประมาณไม่ไม่ไม่ห่างมาก มันจะดูดเข้ามามามาคู่ที่สองลูกรีดลูกบนลูกล่างตรงทางออก มันจะประมาณสองสองสามมิล มันก็เลยรีดค่อนข้างแห้ง โอ้ดีมีคนเก็บชานอ้อยให้เป็นระเบียบอย่างดีเลย
มันสามลูกเนาะ
มีพนักงาน ครับเป็นสามลูกครับ
สามลูก
ลูกบนมันจะฟรีเป็นเป็นตัว
จะทำ
จับคู่ด้านด้านหน้าด้านหลังเลยอ่า
จะทำสอง
ด้านหน้าก็คือทางเข้าคู่หนึ่ง
จะทำสองอัน
แล้วก็ใช่ด้านหลังอีกคู่หนึ่งก็แต่ลูกบนก็คือคู่หน้าคู่หลังเลย
ด้านหลังด้านหลังเป็นรีบ
ไม่หนูจะทำสองอัน
รีดแห้งกิ๊บ สง
เอาตรงๆลูก
สงสารมดมดไม่มีน้ำตาลกินเนี่ย แห้ง
อย่าไปจับเลย
ลอง โอเคครับเพื่อนๆประมาณนี้ครับบรรยากาศนะครับ
เอา
การส่ง
ใส่ตรงๆลูกใส่ตรงๆ
เครื่องคั้น น้ำอ้อยนะครับ F ห้า ไฟระวัด Pro Max นะครับ หมดแล้วอ๋อ
ปิด
อ้อยสี่ สี่ลำใหญ่ๆนะอ้อยสี่ลำใหญ่ๆได้น้ำครับนี่
เต็มอะ
ได้ประมาณสองลิตรนะ
โอ้ไม่ใช่นะพ่อในขันนี่ก็ไม่สองแล้วเหรอ นี่ไหมไม่ใช่สองลิตรนะเนี่ย <laughs> ขันไปเลย ในขันนี่
ก็ สองลำไง
เพราะว่าอันเนี้ยมันลิตรเนี่ยมันจะมี
โอ้ยังยังอีกอยู่เดียวเนาะ
อ่ะเอาออกเลย
ยังยังยังไม่หมด
เอาเลยพี่กลับลง ปึ๊บ เฮ้ย อย่างเยอะ ป้องมันยาวด้วยแหละอ้อยมันงาม
ได้
อ้อยมันงามด้วยมันทีมันไม่ได้ว่า
สี่ลำสี่ลำ
เชื่อใช่ที่เครื่องเสมอไปเพราะอ้อยมันป้องยาวไงข้อมันสั้น
สามลิตร สี่หรอสามลิตร
อ้อยมันป้องมันยาวข้อมันนิดเดียวเอง แต่เครื่องแต่ถ้าเรามีเครื่องที่มารีดดีมันก็จะยิ่งทำได้อ้อย
ได้สามกระปุกคนนั้นนะ
ได้น้ำอ้อยเยอะขึ้น
ได้สาม ได้สี่ลำ
นี่ครับอ้อย
เอาสี่ลำได้
สี่ลำ
เอาแปรงสีฟันถูให้สะอาด
กินกินแล้วด้วย ในในนี้ก็ใช่
เออตรงนี้ก็อีก
ในนี้ก็ใช่ <laughs> เยอะมากเลย
เต็มพอดี
อ้อยเยอะ อ้อยน้ำเยอะเลย
เต็มพอดี
เรียบร้อยแล้ว
เสร็จแล้ว
เยี่ยมไหมคะ <laughs> แปรงสีฟันก็เอาไว้ทำความสะอาด
กินแต่ก็สามที่
ทำความสะอาดเป็นอยู่เนาะ
สอง สองแก้ว
ก็เหมือนที่พี่เทเทดูตอนตอนล้างเครื่องตอนเอาน้ำร้อนล้างก็
เอาน้ำร้อนล้างแล้วก็ทำความสะอาด
เออ ตอน
ไม่ใช่หาง
ถ้าบางคนเขาก็ใช้น้ำร้อนล้างทั้งทั้งก่อนคั้นทั้งหลังคั้นเลยนะ
เวลาเอาอันนี้ออกเราก็ดึงฝั่งนี้ใช่ไหมอันนี้ แป้นตรงเนี้ยข้างล่าง
ตะแกรงด้านล่างนะดึงฝั่งนี้
แกนข้างล่าง
ดึงฝั่งนี้ นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้เอามาลองดึง ดึงเองเลย
ตรงนี้เหรอ
ใช่
อ๋อตรงนี้
อ่า อ่าลองแล้วเราก็เอากากไปเท จริงถ้าเราบิดบิดขยำเอาในน้ำนั้นออกได้อีกนะเยอะนั่นน่ะไม่ใช่น้อยๆนั่น เพราะว่ากากเพราะว่ากากมันมันร่วงลงร่วงลงตรงกลางกันดิด
แต่ตอนนี้ยังไม่ใส่ถุงมือเพราะว่าทดลองอยู่ค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวคอมเมนต์ <laughs> test test
ตอนนี้เทส
เอามา test เครื่อง
จ้าก่อน
อันนี้ไม่ได้ไปขายนะครับ
จ้า
แบบ
เนี่ย
ก่อน
แบบถ้าขายจริงต้องใส่ถุงมือด้วย
<laughs> ถ้าถ้าถ่ายวิวต้องใส่ถุงมือแต่ถ้าไม่ถ่ายไม่ใส่ค่ะ
<laughs> เอาออก ดึงแค่นี้อันนี้ออกใช่ไหม หรือว่าล้างหมดเลยดึงอันนี้ออกล้างหมดเลย
ล้างล้างหมดเอาไปล้างเช็ดทำความสะอาด
ออกเลยออกเลย
เวลาเราใส่มือใส่อันนั้น
เอาลองดึงออกมาดึงออกมาเลย
สิ่งยกขึ้น
อ่าดึงออกมา
เป็นตัว
อันนี้ก็ เป็นเป็นปุ๋ยเป็นอะไรก็ได้เราก็จะเป็นทิ้งไว้ เนี่ยแล้วก็ล้างเหมือนภาชนะทั่วไปนั่นแหละ เผื่อด้านในแล้วก็เอาใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดก่อนรอบนึงก็ได้ถ้าเราอยากจะเอาน้ำร้อนล้างอีกเหมือนเดิมก็ได้
อันนี้
แล้วแต่คนใช้งานเลยว่าจะล้างให้มัน สะอาดแค่ไหน แต่ไม่ล้างไม่ได้นะ
รู้รู้รู้
แต่ห้ามลืมล้างนะถ้าถ้าเราไม่ล้างแล้วเราไปคั้นเนี่ย
มันที่
มัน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 มีน้ำอ้อยบูดอยู่เนี่ย
มันบูด
แล้วเราไปคั้นรอบใหม่น้ำอ้อยใหม่เราเสียหมดเลยนะ <laughs> ลืม ไม่ได้นะ
ล้างก็จะคันก็ล้างอีก
ใช่
แผ่นนี้ก็ต้องดึงออกข้างหน้า
ใช่อ่า
ข้างหน้าอย่างนี้
ง่ายๆใช่
แล้วก็ล้าง
น้ำจนซ่า
อันนี้คือ ล้างน้ำเปล่าได้เลยใช่ไหม
ตอนนี้ล้างน้ำเปล่าเลยล้างเลยก็ได้นะเดี๋ยวพี่ทำให้ อันนี้เทนี่ก่อน
ยูโรยูโรมันกี่บาท
ไม่รู้เมมจะเต็มไหมอ่ะ เอาเอาเดี๋ยวอันก่อน เอาอันนี้เทแล้วเนาะเอานี้มา
ไปเลย
นี่ ถ้าเราอยากจะถ้าเราอยากจะล้าง เอาขันเอาขันมาเทเลยกันอ่าขันมาเทด้านบน
อ๋อแล้ว เอาขันมาเท
เอาออกได้ก่อนไหน
ไม่ใช่แปรงสีฟัน
จริงๆอ่ะถ้ามีเหยือกมันจะเทง่ายหรือ
ไม่ใช่แปรง
หรือเป็นเป็นขวดน้ำกรอกใส่ขวดน้ำแล้วเวลาเทมันจะง่ายไงเราควบเราคุม
แปรง
ให้น้ำมันไหลได้ง่าย
อันนี้แปรง
มันจะได้ไม่กระเด็น
น้องยูโร
ของของที่พี่ใช้อยู่ที่บ้านอ่ะมันจะไม่มีวงแหวนตัวนี้นะ ไม่มีวงแหวนกันน้ำเข้าไปใน ในด้านด้านในอ่ะทุกทุกวันนี้มีรุ่นที่มีวงแหวนหมดละเนี่ย มันจะเป็นมันจะเป็นเกลี้ยงกันเลยมันจะมีวงวงแหวนตัวนี้ นี่ อันนี้น้ำมันไหลเข้าไปในหาหาซีลไม่ได้เลย กันอย่างดีเลย
อันนี้ราดลงไปเลยใช่ไหม
เดี๋ยวนะอย่าพึ่ง ก็คือเอาถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอไว้เดี๋ยวพี่ถ่ายวิดีโอ ขันมันใหญ่ไปมันต้องหาอะไรเล็กๆนี่เราก็เราก็เปิดสวิตช์ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวพอเอา
ยูโร
เอาปั๊บ เนี่ยมาถ่ายใกล้ถ่ายตรงนี้ ถ่ายตอนเทนี่ เนี่ยเราก็เปิดสวิตช์ ล้าง แต่จริงๆแล้ว จริงๆ หาอะไรเล็กๆจะดีกว่า ถ้าขันใหญ่มันเทยาก นี่ แต่พี่ใช้พี่จะพี่เอาน้ำกรอกใส่ขวด น้ำกรอกใส่ขวดแล้วเราก็ มาเท เทยากถ้าอย่างนี้เทยาก เนี่ย คั้นปุ๊บล้างปั๊บเลยนะไม่ต้องรอเลยก่อนที่เราไปทำอย่างอื่นแล้วก็ล้างก่อนเลย มันจะได้ มันจะได้สะอาดถ้าเราทิ้งนานมันจะเป็นข้าวเหนียวน้ำอ้อยเรามันก็คือน้ำตาลอ่ะ จะเป็นคราบ
มันลูกตุ้ม
ถ้าพี่ล้างพี่จะเอา ของพี่จะมีเหยือกเล็กๆเหยือกเล็กๆแล้วปลายเหยือกแหลมๆมันจะเทง่ายกรอกง่ายเทล้าง ถ้าจะให้ดี นี่ด้วยก็ดี แปรงสีฟัน ทำทุกลูกเลยนะขัดทุกลูกได้ยิ่งดี เราก็ถูเงี้ยถู ทำความสะอาดแล้วก็เทน้ำไปด้วยในตัว อันนี้ก็ได้ โอเค เนี่ย เนี่ยถ้าถ้ามีเงี้ยมันน้ำมันไหลจะได้ไหลสะดวกไงเราจะคุมน้ำได้ง่าย ก็ล้างล้างได้ อยากจะให้มันไปตรงไหนแล้วก็ได้ ได้ทำความสะอาดได้
เด็กล้างไม่ได้
อืม
เด็ก
เด็ก
อย่าเพิ่งทำดีกว่าต้องให้ผู้ใหญ่ทำให้คล่องก่อน นี่
เด็กทำไม่ได้
นี่นี่อ่านี่ถ้าทำ
ยูโรทำบ่ได้ยูโรทำบ่ได้
เด็กอยู่ ต่อไปค่อยได้ทำ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องได้ทำ
เหยียบลึกเบิก
โตก่อนแล้วค่อยทำน้องยูโร
ล้างง่ายๆอย่างนี้แหละนี่คือวิธีการล้างแป้นนะส่วนที่อยู่เนี่ยเราก็เช็ดเอาเราสต็อปเครื่องไฟฟ้าแล้วเราก็เช็ด เอาผ้า ให้ละเอียดชุบน้ำแล้วก็เช็ดทำความสะอาดไปทั่วด้านล่างด้วยเหมือนกันด้านล่างแล้วก็ สมมติว่ามันเสร็จแล้วนะ ถูเอาเสร็จแล้วแล้วก็ เอาออกมา
ออกออกมามาเดิม
อ่านี่เราก็ไปล้างล้างสะอาดทั่วไปนะ ก็ แต่ที่สำคัญบางคนบางคนชอบลืมเช็ดตรงนี้ เนี่ยตรงเนี้ย เรามันมันจะมีน้ำอ้อยบูดติดอยู่ เนี่ยคราวนี้ถอดปั๊บแล้วก็เช็ดความสะอาดได้มันจะเข้าง่าย แต่ว่า ระวังระวังมือโดนตรงนี้ มันจะมีความคมอยู่บ้าง
อืม
อย่าไปโดนขอบโดนอะไรมันคมอยู่ แล้วก็เช็ดความสะอาดเนี่ยมันเข้าได้ทะลุปูโป่ง ออกแบบมาเพื่อ หนึ่งมันมันมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมันโปร่งโล่งทำความสะอาดง่าย
อันนี้คืออะไร
เครื่องคั้นน้ำอ้อยอ่ะถ้า ไม่ว่าจะยี่ห้อไหนทำก็แล้วแต่ถ้ามันทำความสะอาดง่ายอันเนี้ยดี ทำความสะอาดง่าย
อะไรอันนี้คืออะไร
ผ้ากองผ้าขาวบาง ผ้าขาวบางกอง
อันนี้อ่ะ
อันนั้นฟองน้ำเอาไว้เนี่ยไว้เช็ดเหมือนกันทำความสะอาดภาชนะได้เหมือนกัน
นี่เหรอ
ไหน อันไหน
อันนี้
อันนี้ก็เช็ดนี่นี่เช็ดดีอย่างละเอียดเลย ชุบน้ำเช็ดได้หลายรอบผ้าแล้วก็เอาหลายๆอันเช็ด ยิ่งสะอาดยิ่งดี ง่ายไหมได้อยู่เนาะ
ได้ค่ะ
ไม่น่าจะยาก อ่ะ โอ้ยี่สิบสองนาทีคลิปนี้ ยาวเหยียดเลย
ไปดูข้างหน้าแล้วค่อยทำสุพรรณห้าศูนย์ลำใหญ่
เอาครับไปเจ้าของบ้านอยากโชว์แล้ว
อ้อยไอ้นี่
เดี๋ยวให้เจ้าของบ้านถือโทรศัพท์ไปถ่ายเลยเดี๋ยวผมนั่งรอ
ไม่ใช่
<laughs> ไปเดี๋ยวเจ้าของบ้านพาไปดู
อ้อยอ้อยพันธุ์ สีสำโรง
เอาเอาสีสำโรงมาปลูกด้วยป่ะ
ใช่ ที่แรกว่าเจ้าของสวนเขาว่าเป็นพันธุ์ไอ้อีเหลืองนางนวลเพราะว่าเขาจำชื่อไม่ได้แต่ว่า คนที่
สี
คนที่ให้เอาไปปลูกอ่ะ
พี่พี่ก็ปลูกไว้สองงานอยู่สีสำโรง ที่บ้าน
ใช่ใช่เหมือนแบบเดียวกัน
อ่าต้องดูต้องดูมันจะเป็นป้องเหมือนข้าวต้มมัดน่ะ อย่าอย่าไม่ต้องบอกนะว่ากอไหน
ทุกกอ
ฮะ
ทุกกอข้างหน้า
ทุก นี่อันนี้สีสำโรงเขาบอกว่าสีสำโรงเหรอ
ใช่
ได้พันธุ์มาจากไหน
มาจาก
เฮ้ย สีสำโรงทำไมมันเป็นแบบนี้ ไม่น่าใช่นะ
เพราะหรือว่า
ไม่น่า
ตาตาเขาว่าเป็นอีเหลืองนางนวลเขาว่าอย่างเงี้ย
น่าจะเป็นอ้อยนางนวลมากกว่านะเพราะว่าขยักขี้ไข่อ่ะเนี่ยนางนวลมันจะเป็นเหมือนนกนางนวลอ่ะนึกภาพออกเลย
ใช่ใช่ไหม ใช่
น่าจะเป็นน่าจะเป็นนางนวลมากกว่า แต่พี่ก็ไม่ได้ปลูกนางนวลนะแต่พี่เห็นอยู่มีเพื่อนเฟซของแล้วก็มีสวนของเพื่อนใน
อ๋อ
YouTube แหละเขาเขาจะส่งพันธุ์มาให้อยู่
เขาว่า
ถ้าเป็นสีสำโรงไม่ใช่นะ
เหลืองนางนวลหรือสีสำโรง
ไม่ใช่ไม่ใช่สีสำโรงเพราะสีสำโรงพี่ก็ปลูกเหมือนกัน
เนาะ
เออมันจะเป็นข้าวต้มมัดนี่ไม่ใช่เลย
อันนี้ไม่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่านั่น
ตาเขาว่าอีเหลืองนางนวลใช่อีเหลืองนางนวลไหม
อาจจะใช่เพราะว่าขายแต่ขี้ไข่จะเป็นขยักแบบนี้แหละ เนี่ยขยักขยักเหมือน มองเหมือนนกนางนวลนะน่าจะมาจากตรงนั้นแหละ
อ๋อ
<laughs> ที่เขาตั้งชื่อเรียกไม่ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ว่าเขาอะไร
สันนิษฐาน แต่ถ้าสีสำโรงไม่ใช่นะ สีสำโรงพี่ก็ปลูกตอนนี้มีสองงานเกือบเกือบสองงาน
อืม
ลำใหญ่เหมือนกันครับ นี่มีทุเรียนนะครับ แต่ไอ้ข้อมันไม่ยาวเหมือนสุพรรณเนาะ ป้องมันอะป้องอ้อยไม่ยาวไม่ยาวเท่าสุพรรณ
อ๋อ แต่ลำใหญ่
สวนหลังบ้านแต่แต่ลำมันใหญ่อยู่ ข้อมันถี่ ทำที่ค้ำอย่างดีเลย
ลมมาโค่นหมดเลยโค่นหมดแล้วเนี่ย
โอ้ มันถ้ามันยาวอย่างนี้แหละถ้าเราไม่ได้ปลูกลึกปลูกลึกก็เอาไม่อยู่แล้วถ้าลมมา
ลึก ห้าสิบคูณห้าสิบขุดขุดลึกอะ แต่ก็ล้ม
ล้มมันไม่อยู่หรอกเพราะว่า ก็ดูแต่มันยาวขนาดนี้ หนักลำรับหนักลำไม่ไหวหรอกลากแค่นั้น ทำที่ค้ำอย่างดีครับตอนนี้ พายุทอร์นาโดมาก็ไม่ล้ม <laughs> ไม่ล้มแต่นอน ช่วงนี้อ้อยนอนเยอะเลย พายุ นี่เข้าบรรยากาศนี่เนาะ ตรงฟากฟากไปนี่ก็ใช่แม่น้ำไหม
ใช่
นี่เนาะนี่ครับ
ตรงไปนี่ก็จะเป็นแม่น้ำโขง
แม่น้ำ แม่น้ำโขงนะครับ
อ่า
บึงโขงหลงติด นี่ผมมาติด ลาวเลยเนี่ย ลาวใช่ไหม
ใช่ฝั่ง ติดลาวเลยค่ะ
ฝั่ง ฝั่งฝั่งข้ามไปจะเป็นประเทศลาวนะครับ บรรยากาศบ้านนะครับ
จะนิดนึง
โอ้ยมีมีรกหรอกถ้าบอกว่านี่รกไปดูบ้านพี่นะ <laughs> ไอ อันนู้นแล้วตรงนู้นเข้าทางไหน ฝั่งนู้นน่ะ
ฝั่ง
เมื่อกี้แฟนบอกว่าให้ถ่ายให้หน่อย รีวิวถ่ายลง YouTube ด้วยนะพี่ว่างั้น
อ๋อเข้าทางนี้
อ่าเดี๋ยวไปเข้านู้น
เข้าทางคอกไก่
เอาเลยยาวๆเลยคลิปนี้สามสิบนาทีไปเลยเท่าไหร่ได้ยี่สิบห้านาทีอะ หรือหรือจะตัดจบก่อน หรือจะตัดจบก่อน อ่าเดี๋ยวจบจบนี้ก่อนเดี๋ยวจะตัดเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะตัดเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ครับ